สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับบาวาที่พาพี่น้อง FC ทุกท่านมาเอางัวทองนะครับมาเอางัวสาวไปเลี้ยงครับพี่น้องพามาเยี่ยมมาชม อีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์ม EP ที่แล้วหลายท่านกับบ่ท่านครับพี่น้องมื้อนี้มีเขามาใหม่นะครับมีงัวแม่ลูกแล้วก็งัวทองงัวสาวให้พี่น้องเขาได้รับชมนำกันมื้อนี้ก็มาอยู่ที่คอกฮ้อยไวครับพี่น้องนะครับผมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับฮ้อยไวเป็นจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มียักโตครับฮ้อยไวมื้อนี้
มื้อนี้ตอนแรกก็มี5ครับ แต่ว่าไอ FC เพิ่นมาแบ่งไป2ตัวครับเหลือ3ครับมื้อนี้
ครับผมเอาเหลือ3
แม่นครับ
นะครับเป็นงัวทองแล้วก็แม่ลูกเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับแล้วก็โตอยู่ทางหน้านี่เป็นงัวสาวนะครับเนาะ
งัวสาวครับผม
เอาเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรไว้จังหน่อยนะครับฮ้อยไว
สิทธิที่ฟาร์มครับผม
ครับผม
อำเภอนามนครับบ้านน้ำมนตำบลน้ำมนอำเภอจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
087ครับผม2378145ครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับ
เฟซบุ๊กแล้วครับผม
ฮ้อยไวกิ้งงัวงามมือน้ำดำครับผม
ครับผมก็กดติดตามกดนะครับผมติดตามข่าวสารไว้นะครับงัวใหม่มาลงในเฟซไปพร้อมนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับผู้ประท่านกับเบิ่งในเฟซเอาก็ได้
แม่นครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกนะครับตัวแรกนี่เป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องนะครับเป็นสาวอายุจักเดือนแล้วครับ
15 เดือนครับ
15 เดือนนะครับผมฟันน้ำนมนะครับเนาะ
แม่นครับฟันน้ำนม
15 เดือนฟันน้ำนมส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ว่า147บวกอยู่ครับ
147 บวกเพิ่นเป็นลูกสาวพ่อใดครับผม
ลูกสาวของ KF68 ครับผม
ลูกสาวของ KF68 นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกสาวของกาเลต KF68 ส่วนสูง
147บวกอยู่ครับ
147 บวกครับพี่น้อง
ครับผม
เอานะครับผมมือนี้ก็นะครับมีหุบๆสีมีเลือดซึมออกมาครับพี่น้องอาจจะเป็นประจำเดือนเนาะ
แม่นครับ
เป็นรอบเดือนครับพี่น้องนะครับอีกเดือน2 เดือนก็ได้พ่อผสมครับพี่น้องจับซัดแม่นจักหน่อยนะครับไผกำลังอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์นะครับราคาจับต้องได้อีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มนะครับผมฮ้อยไวกิ้งนามนนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเอามาเบิ้งแม่สาวตั้งแต่ต้นคลิปนะครับไผกำลังหากะเดี๋ยวแม่นี่พิจารณาเบิ้งนะครับเลี่ยมตัวดีนะพี่น้องนะครับชีดกระชับนะครับผัวหางใหญ่ๆลำๆลึกๆครับพี่น้องตัวนี้สีดีนิสัยเชื่องจับใบได้เบิดครับพี่น้องเบิ้งนะครับหัวคอกนี่นะครับมาทุกอีพี่งัวเพิ่นเชื่องทุกโตครับพี่น้องจับใบได้เบิดนะครับพี่น้องมาเอาไปก็ย้อนว่าเสือในคุณภาพเสือในนิสัยของงัวที่เพิ่นเลือกมาครับพี่น้องผู้เอาไปเลี้ยงก็ได้สบายใจนะครับเอาฟังราคานะครับแม่แรกนี่เปิดไว้แล้วไปนะครับผม
เปิดไว้ 43,000 บาทครับ
43,000 บาทสำหรับงัวสาวด้วยครับพี่น้องนะครับ 43,000 เป็นแม่สาวอายุ
15 เดือนครับ
15 เดือนครับพี่น้องลูกสาวกาเลต KF68 ใบหลอดครบนะครับเนาะ
แพทย์มือแม่นครับ
เอานะครับใบหลอดครบครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปเบิ้งแม่ทองมาครับผม
เบิ้งแม่ทองครับ
เอาเบิ้งแม่ทองแล้วจะเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องนะครับไผมักแม่ทองสีแดงเข้มๆโบดจัดๆครับพี่น้องแม่นี่เอาเดี๋ยวเราไปเบิ้งกันครับผมครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวแม่ทอง
แม่นครับ
นะครับสีแดงเข้มเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ
แดงเข้มแล้วก็โบดครับพี่น้องส่วนสูง100เท่าไหร่ครับ
149ถึง50ครับ
149 ถึง 150เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับส่วนสูงเป็นท้องแรกหรือท้องสองครับ
ท้องแรกครับผม
เอาเป็นแม่ท้องแรกครับพี่น้องเป็นสาวท้องแรก
ครับผม
ท้อง
เป็นของลูกสาวของ HK 520
เป็นลูก520เนาะสถานะตอนนี้ท้องกับ
แม่นครับ
YZ116 ด้วยครับพี่น้องท้องกับ YZ116 นะครับเอามีใบมีหลอดครบครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเป็นงัวแม่สาวท้องแรก
แม่นครับ
เอาตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่นครับผมมีคลิปตรวจท้องให้
ตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับเอาครับโอ้พี่น้องไผมักงัวแดงงัวโบดคลิปหูเบิ้งครับเบิ้งหน้าตรงเพิ่นคลิปหูหนาลึกครับพี่น้องตัวนี้ตอบโจทย์นะครับไผมักลูกผสมบรามันที่เป็นงัวแดงโบดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใส่จังใดก็ออกแดงครับพี่น้องขั้นมาเฟรมนี่แล้วนะครับพี่น้องมาสีเม็ดสีพิกเมนต์แบบนี้แล้วนิสัยเชื่องเนาะครับเนาะ
แม่นครับเชื่อง
นิสัยเชื่องประกันท้องมีคลิปตรวจท้องอัลตราซาวด์ให้
แม่นครับ
เรียบร้อย เปิดไว้หลายปานใดครับแม่ท้อง
เปิดไว้52ครับ
52,000
แม่นครับ
ประกันท้องที่เดือนกว่าครับ
ประกันท้องได้4 เดือนกว่าครับ5 เดือนแล้วครับ
4 เดือนกว่าสิเข้า5 เดือนท้องกับ YZ116 เด้อพี่น้องแม่นี่เป็นลูกสาวของ
HK 520
HK 520ครับพี่น้องเป็นลูกสาว HK 520ท้องกับ YZ116 สายพันธุกรรมวินเชสเตอร์แมกนัม999นะครับผมสายแม่กระแดง สายพอกระแดงครับพี่น้องนะครับถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับผู้สนใจงัวแม่ท้อง หรือใครอยากได้แม่ลูกครับพี่น้องลูกไส้อนาคตเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหนึ่งคู่นะครับผมพาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมไปชมเบิ่งอีกหนึ่งคู่เป็นคู่แม่ลูกตัวผู้เนาะลูกไส้
แม่นครับ
KF31 แม่เฟรมใหญ่ๆพุ่นกับพี่น้องทางพุ่นเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับผมเอาครับผมมาเบิ่งคู่แม่ลูกครับพี่น้องลูกไส้รอๆเลย
แม่นครับ
นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดของลูกไส้เพิ่นสกอนลูกไส้พ่อใดครับนี่
ลูกซ้าย KF31 ครับ
ลูกไส้ KF31 ได้จักมือแล้วครับ
ได้45มือครับ
เพิ่งคลอดได้45มือครับพี่น้องเบิ้งเหลี่ยมโตนะครับสาย
แม่นครับ
KF31 นะครับเหลี่ยมดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ครับลูกไส้
แม่นครับ
KF31 นะพี่น้องนะครับเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งถ่ายครับพี่น้องสวยนะครับเอาปลายไข่กระดำด้วยครับพี่น้องปลายไข่กระดำนะครับไผหาปูอนาคตไปเฮ็ดแม่พอพันธุ์ครับพี่น้องแม่เพิ่นสูง100เท่าไรครับผม
สูง157 58ครับ
นะครับเท่าตี155บวกเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับผม
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่ยาวนะครับเอาแม่บอกแม่พันธุ์ใส่สูงใหญ่ยาวครับพี่น้องเบิ้งลูกไส้เพิ่นสำหรับผู้สนใจคู่แม่ลูกนะครับราคาเปิดไปร้ายไปไหนก็ครับผม
เปิดไป63ครับ
60,000กับอีก 3,000เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
แม่155บวก
แม่นครับ
เป็นลูกตัวที่ 2 อยู่นะแม่ลูกไส้เป็นลูก KF31 ตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับคู่นี้
บ่มีตำหนิครับผม
เอาคู่นี้บ่มีตำหนินะพี่น้องแม่ใหญ่ยาว
แม่นครับ
ลูกนะครับมาดีครับพี่น้องไผหาผู้พอพันธุ์เชื่องๆเลยนะครับสำหรับผู้สนใจขอคอยไว้ครับพี่น้องมื้อนี้มีทั้งแม่สาวแม่ท้องแม่ลูกนะครับเสียดายครับพี่น้องมาประท่านแม่ท้องกับอีกหนึ่งคู่นะครับ
แม่น
FC เพิ่นพึ่งมาปิดไปนะครับเพิ่นมาปิดไปทั้งเบิด3โตวนะครับใครสนใจก็นะครับส่วนที่เหลืออยู่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ แม่ท้องก็ถือว่าราคาพอฟังนะครับ แม่ลูกอนาคตก็ถือว่าดีนะครับ ไผอยากได้ผู้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ แม่บอกเฟรม 155 บวก ใส่กับ KF31 นะครับ ได้แน่นอนครับพี่น้อง ไปหาผู้ไปคุ้มฝูง เลี้ยมโตลูกเพิ่นก็มาดีครับพี่น้อง เอานะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกลุ่มที่ติดจองไปนะครับผม สามโตมีแม่ลูกนะครับ แม่ลูกเทพๆ เลย ลูกชายพ่อใดก็ครับนี่
ลูกชายโตโน่ครับ
ลูกชายโตโน่ครับผม แม่เพิ่นเบิ่งครับ เบิ่งเฟรมแม่เพิ่นใหญ่ยาวนะครับ กับแม่ท้อง ตัวนี้ก็ท้องเนาะ
แม่นครับ
ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องอเมริกา 779 ครับ
อเมริกา 779 ครับพี่น้อง อันนี้คือเอฟซีเพิ่นมาจองไปมื้อวานนี้เนาะ
แม่นครับ
มื้อวานนะครับ แม่นี่กับลูกชาย แล้วก็แม่นี่ท้องครับพี่น้องนะครับผม เอานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณภาพจากคอกฮ้อยไวงัวงามนะครับ อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับพี่น้อง ไผมักของดีมีคุณภาพ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม มาทุกอีพีพี่น้องก็บ่มีผิดหวังครับพี่น้อง สำหรับอีพีผมบ่าวอาทิตย์รับหน้าที่มาเป็นสื่อกลาง ก็พาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งแล้ว ไผมักก็เชิญชวนมาเยี่ยมมาชมหน้าคอกก็ได้ งัวเพิ่นเชื่องจับบายได้ทุกโตครับพี่น้อง เอาก่อนปิดคลิปฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับผม
087 ครับผม
ครับ
2378145 ครับผม
เอานะครับ แอดไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับผม
เฟซบุ๊กนะครับ
ฮ้อยไวกิ้งครับ งัวงามเมืองน้ำดำครับผม
ครับผม สนใจก็ทักทายมาได้นะครับ แม่นครับ บ่ว่าจะเป็นแม่ลูกหรือแม่ท้องนะครับ ตอนอีพีนี้ผมบ่าวอาทิตย์รับหน้าที่มาเป็นสื่อกลางก็พาเบิ่งงามๆ ครับพี่น้อง อยากได้หนุ่มน้อยแบบนี้ ไปเลี้ยงไว้ถ้าเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอาทิตย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้เด้อครับพี่น้องนะครับ อีพีนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ ขอบคุณฮ้อยไวกิ้งนะครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ